วันนี้จะพามาส่องนางเอกคนใหม่ของกลัฟ คณาวุฒิ ไบร์ท วชิรวิชญ์ และวิน เมธาวิน มาดูกันว่าใครจะได้คู่ใครกันบ้าง ต้องบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีทองของสามหนุ่มจริงๆ สำหรับนักแสดงหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ วิน เมธาวิน และกลัฟ คณาวุฒิ ที่แจ้งเกิดจากกระแสซีรีส์วายจนโด่งดัง มีแฟนคลับมากมายทั่วทั้งเอเชีย และด้วยกระแสที่แรงมากๆของสามหนุ่ม ทำให้ตอนนี้มีงานรุมเพียบแทบจะไม่ได้หยุดพักกันเลยทีเดียว และล่าสุดก็กำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่ โดยกลัฟ คณาวุฒิได้ประเดิมบทพระเอกครั้งแรกหลังเซ็นสัญญากับทางช่องสามในละครเรื่องมัดใจยายซุปตา ทั้งนี้งานนี้ได้ประกบคู่กับนางเอกรุ่นพี่อย่างเจนนี่อลพัฒน์ ณ ป้อมเพชร และในขณะที่วิน เมธาวินก็มีกระแสข่าวออกมาว่ากำลังจะได้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวในละครเรื่องใหม่ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และมีแว่วๆมาว่าจะได้ประกบคู่กับนางเอกอิสระอย่างมินพิชยา แต่ก็จะจริงเท็จอย่างไรก็ต้องรอติดตาม และมาปิดท้ายด้วยไบร์ท วชิรวิชญ์ หลังมีกระแสข่าวลือว่ากำลังจะมีผลงานละคร และได้ประกบคู่กับนางเอกพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาโฮเน่ งานนี้สาวใหม่ก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า เห็นกระแสข่าวลืออยู่บ้าง เพราะแฟนๆแท็กมาให้เต็มไปหมด ส่วนเรื่องนี้จะจริงหรือไม่สาวใหม่ยอมรับว่ากำลังจะมีโปรเจกต์งานใหม่จริงๆ แต่ก็ไม่ยอมรับหรือปฏิเสธว่าได้ร่วมงานกับหนุ่มไบรท์จริงๆ เพียงแต่บอกว่าแฟนๆต้องรอติดตามกันต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ